สวัสดีครับ สวัสดีวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับ วันนี้ก็ได้ฤกษ์ดีแต่เช้านะฮะ คันนี้ก็จะเป็น Honda PCX หนึ่งร้อยหกสิบ นะฮะ ตัว เอ บี เอส นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวซิงค์นะ หรือว่าตัวท็อปเลยนะครับ Honda PCX นี่ทำมาทั้งหมดอยู่ สอง รุ่นนะ ก็จะเป็นตัวซิงค์ตัวนี้ก็จะเป็นตัวท็อปนะ แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งก็จะเป็นรุ่นธรรมดานะครับ ตัวท็อปตัวนี้ก็มีให้เลือกอยู่สามสีนะ ก็จะมีสีน้ำเงินสีแดงนะครับ แล้วก็สีขาวนะครับ ตัวท็อปนี่ระบบเรือนไมล์ก็จะเป็นแบบ ที เอฟ ที ห้า นิ้วนะครับนี่ฮะ แล้วก็จะมีที่ปรับตรงนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวดิสเบรกหน้าหลังนะฮะ แต่ว่าข้างหน้าก็จะมี เอ บี เอส นะฮะ ส่วนข้างหลังก็เป็นดิสเบรกธรรมดานะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยหกสิบ ซีซี หนึ่ง ลูกสูบ สี่ วาล์วนะครับ เครื่องยนต์แบบ อี เอส พี สตาร์ทเงียบนะฮะ ขนาดลูกสูบอยู่ที่ หกสิบ มิลนะฮะ ช่วงชักนี่ ห้าสิบห้าจุดห้า นะครับ ราคาตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนหกพันสี่ร้อย บาทนะครับ อันนี้คือราคารวมจดทะเบียนเรียบร้อยหมดเลยนะสำหรับ Honda PCX นะฮะ ตัว Road Sync นะฮะ หรือว่าตัวท็อป ราคา หนึ่งแสนหกพันสี่ร้อย บาทนะครับ ราคานี้รวมจดทะเบียนเรียบร้อยหมดเลยนะครับ สีน้ำเงินนี่สวยนะฮะ แล้วก็ขายดีมากนะครับ สำหรับท่านใดสนใจนะฮะ หรือว่าถูกใจในราคานี้ก็สอบถามเข้ามานะครับ ที่ ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า นะครับ ร้านของเราอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับ Honda PCX ถังน้ำมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแฮนด์ตัวใหม่นะครับ ก็มีให้เลือกอยู่สามสีนะฮะ ก็จะมีสีน้ำเงิน สีแดง แล้วก็สีขาวนะฮะ สำหรับตัวท็อปนะครับ Honda PCX นี่ล้อหลังขอบ สิบสาม นิ้วนะ ส่วนล้อหน้าขอบ สิบสี่ นิ้วนะครับ เนี่ยความสวยของสีน้ำเงินนะครับ ตัวนี้ระบบไฟทั้งคันก็จะเป็น แอล อี ดี นะฮะ เนี่ยข้างหน้าก็สวยนะ ไฟหรี่ก็จะเป็นแบบตัว V นะครับ ถ้าตัวท็อปนี่จะเป็นล้อแม็กสีทองนะ ถ้าเป็นตัวรองท็อปนะ ก็จะเป็นล้อแม็กสีดำนะครับ อันนี้ก็คือราคาที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะฮะ ร้านของเราอยู่ข้างสถานีรถไฟนะฮะ สำหรับท่านใดสนใจก็สอบถามเข้ามานะครับ ที่ ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า นะครับ หรือว่าสนใจรุ่นอื่นก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ร้านของเราขายทั้งเงินสดแล้วก็เงินผ่อนนะฮะ เงินสด หนึ่งแสน หกพันสี่ร้อย บาทนะครับ ราคานี้รวมจดทะเบียนเรียบร้อยหมดเลยนะครับ หนึ่งแสนหกพันสี่ร้อย บาทนะครับ เงินผ่อนเครดิตดีดาวเริ่มต้นอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับออกรถได้เลยนะครับ ดอกเบี้ยนี้เริ่มต้นอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าเก้า นะครับ แล้วก็สามารถส่งยาวสุดได้ถึง สี่สิบแปด งวดนะครับ เงินผ่อนแล้วแต่ลูกค้านะฮะ จะดาวมากกว่านี้ก็ได้นะครับ ดาวมากส่งน้อยนะครับ ดาวน้อยก็จะส่งแพงนะครับ หรือว่าจะเลือกซื้อเป็นเงินสดก็ได้นะฮะ เงินสดก็จบอยู่ที่ หนึ่งแสนหกพันสี่ร้อย บาท รวมจดทะเบียนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะฮะที่เข้ารับชมนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ